ทักทายสบายดีและสวัสดีเอฟซี FC ทุกท่านติดต,ต,ตามนะครับสม้มื้นนี้ฮากเดินทางเข้าป่านะเข้าป่าทางใหม่ได้ื้นนี้เด้มากับเบาไก่และก็มีทั้งในพานแอดกับบ่าววันนำ้ำไปทำกันวันนี้แต่ว่าเขาเดินทางไปก่อนละ่ะส่วน่อยกับเบาไก่ตหลังไปตหลัง ปลาเคดนี่ก็ค่อยๆไปอยู่เทื่อหนึ่งนะแค่นี้เขาปลูกไม้วิกเลย บ,นนบีรถแตกซ้ำจะบีคารบอมีแต่บีดุลนี่ได้เด,ดี๋ยวเอของเกา่าใส่บ้านนี้บานทุดถ่ายเด้นี่ขึ้มคือคนจดกเลยเนาะบนนี้เนาะเป็นหอ้หอ,องอะไงได้ือจกมองเลยด้นี่นะาาหาะมองบ่หอด่ หามงกว่าเลยหามงสิบหกนาทีเลยอเอาไปหอดแม่นมืดสอมแล้วนะปาะเนี่ยเดินทางต่อพี่สีมืดพุ่งและบันนี้นะ ส่วงย่มพลดน่นยากก็ได้หัวนี้ได้หนา้าบายพอ่อ ส่วนงามพนนะ่ะหนามก็ะลายปลาก็ะลายได้อยู่นี่ได้นามนีเพียงเอ,อิร์กโรดอยู่นี่นะเพียงเอ,อิร์กมาตอนน่ะ <c oughs> เอออาเสือกันจองนวะวอไป đàn quảng đây đàn này tăng nhào lên này khi luôn mà tăng cay lên nhưng bò này chứ mình thấy đàn tăng bật lên เี็กตกเลยนะตอนนี้นะขันคนตกนี่อึงน่าจะลายได้ตอนนี้ได้น,น,ไไดน้อมไซเลยนี่นอนมตรงนี้เออนี่ไรมาหลัดอยู่นี่ให้มันบ้านหลัดอยู่นี่เจอะหมดเห็ดงั้นแท้ๆไปดิสบายดี ติดซี่บอดอนอยู่ใช่ครับอันน่ะบออยู่กับแตแอดวันตอนนี้นะตอนนี้พันเอ็ดเป็นผู้ได้ไปเบิงหมูกินน้ำวะเออนี่ยบันคือพ่นจากตกเลยเนาะตอนนี้นะมึงดูตึงหือตึงหือมาแล้วกินเอืองแถวนี้อึองย่างอึองยางบ่ลืมอึองเผาอึองยางอึองเผาก็ห้องไนะชุดห้องห้องย่ลุ่มพวแต่ว่าไปห้องเนาะมีเนาะแถวนี้เนาะไปเบิงมันเันห้องแกล่ะแกล่ะ จ้งมาสตกด้บอบอเด้เป็นพาดแล้ววาเดี่ยาวแะใช้ใช้ชื่อใช้ยาใหม่ในพาได้ได้ย่างมาก่อนนะเดี๋ยวไปเบิ้งอยู่อยู่นอาอีกแล้วได้เมรล้วโอ้ไม่หลุแล้ส่ะห้องห้องกับบคยได้าติทีนะบบอนนี่ฮู้โดดไดเเดี๋ยวนี้ครับบบอนบ้บอ็เงียบต้องการใยาได้บอ บมเมนว่าเราดังแล้วเรายิงได้หนวกกันเรายิงปืนลายหรือหู้แล้วหนวกหูตึงว่ะไปไไปเบิ่งดูได้ยังมาหอนบ่อนได้ยังตัวหนึ่งนะเด็กอ้ยนกเหลืองนกเหลืองขันขันมายันวะพได้ยังแล้วแมนตัวนี้แหละวมันแรงยันว่าสัตว์ใหญ่ได้ยังสัตว์ใหญ่มันบุกขึ้นมาแถวนี้แต่เราต้องลงไปหามันอยู่โฉกลายสัตว์ใหญ่ก็อยู่ลุมพู แมชี้มือยังบูถึงได้คอยได้าต้องเฮียนหุ้งกักเจ้าได้ยังทันได้บ่ยังบูเคยได้ตัวใหญ่โอ้สิได้หล่อมี้รส่ะจัดไปสันน่ะแตงแตงแดนแตงแต่เราเห็นมูแล้วยังยันยืนอยู่ด้วยสิยังเกาะสันบ่จุกเห็นมูก็สันพ่ออันพ่อมูเธอหนึ่งขึ้นมายิ่งใกล้ๆนึงแล้วประมาณหกเจนเมตรบุไรี่ปืนบูแตก แต่ว่าบนบริเวณว่าแคลมูตันหรือว่าอย่างไดนะมูกับมูหน่อยแต่ปืนมาแตกจะได้ขนาดนะ<อ>ถือว่าชีมือ,อยังบถึง<อ>ต้องเฮียนหูจากเจ้าและกั <c ười> บปืแตกขอกระยอมคือกันนะ <c ười> <c ười> ขำละเสียงฝ้าดังตึงหือตึงหือมาแล้เนาะวันนี้ต๊กบ่เฮยผ่านแอนก็มาอะไรได้ยังไม่ดได้

ลแหปึด oh, ก็หมู่มันก็เตะลเลยเตะก็มันอี่ได้มันยังหากินเลาะไปเลาะมาอยู่แต่เบิงก็ยับออกไปยมันมันขึ้นมานะหวยได้หวยบอนเฮาเคยนอนน่ะบ่เปคยตายยเฮานนนเออนําขึ้นไปเลยๆเนาะเออมื้ออื่นสิไปซะเาเามาก็เลยแนได้บัดนี้สุมเฮาน่ะสิกินหยังได้ของบบนนํามาตัวใหญ่นึงตัวใหญ่อัน บบันไดนะบอหนกเรืองตัวเดียวเนาะหาคนคนไเดหนอิ่มนี่ะใส่น้ำไล้ไอันใส่น้ำไลบัวตองเห็ดเข้มๆนิดหน่อยมัลือพอมมาแล้วจับกินเด้อยกสดลากับบไมัเค็มบ่ไดทือเลยบม่ไดทือเลยหรอบเลยนี่ข็มามากันในพามากับในพามไนฝากมุนมบอ อ่ามักมอดมันใ่น้ำหลายๆแกงนกเจิเกลือจักบ่วงหนึ่งอันนี้ว่าหั่นแกงนกคนนะม, <c oughs> มันคักเนาะ เห็นหนามลายคือว่านดีอยู่จนล้นทิ้งกจนเหลือพอทิ้มกับบ้านนั่นเอ้าทำซีสดนี่กันเองหนุกับตำถั่วเนาะยไปเอาปลากันทูล่ยเลยอ้าน้ำผนเปลี่ยนใจเออถยวไ้หานหนึ่เม่นใบเดียวหนี่เดียวเลื่เลื่นะเฮียหมดจะไปชื้อ กํา่าแห้งเลยถื่อนถ่อดืเนี่ยเอาขึ้นมาบได้ก็แตก้้้ำแ่แสบว่ะไส่แกงนกนี่ก็บอนไก่ได้โอ้เป็นเนาะแเนาะบางชิมมังอแสบเนาะแสบอะไรเนาะอนตอนี้ก พากันกินข้าวกินน้ำแล้ววันนี้การนอนอยู่บนนอนแต่ละคนกันอืมโอ้ทางนี้ลาบแล้วบอกำลังนะกำลังกำลังชิลับโอ้โหมาเลยอยู่บอนมาเท่ากี่โลเนาะเออไม่น้อยว่าบางล้อบ้างลูกบางล้อบ่ได้ยินนะ มันมากินมากใหม่เลยเบิ่งเยอะนี่นี่บออันอันนี้ก็ได้ยินเสียงแปลกแปลกบอบอเขาได้ยินเสียงมาแต่พูดเสาะเสาะเสาะทีละต้องเก็บหินมันมากพอได้มันมาฮอนนี่โอ้ยแม่นแล้วลูกคุณพี่เลยเลยผมไปเอาอาวุธเตรียมมาไว้เลยิมาหอดทีเลยเนาะมาเลยมันลงมาทั้งคู่ตื่นิดนะนี่ยินเสียงยี่กระสับกระสับแต่ว่าตัวนี้ฉม่าแต่ทึบ นอนอยู่บอลน,นี่อยู่อย,ยู่พัดไอ้ผันแอดมันไดน้ยินเสียงควากมาอยู่เทิงผู้ยังเกินไปฝัดเม็นเห็นเลยได้นะอยู่บอลน,นี่อันทีเห็นที่มันแนานตัดนานหลดุดมันออกน,นานใดออกขาวๆทางห่าง,างเห็นแพง,ง,ง,งเนะาะออกขาวๆเนาะเห็นแพ้งนะนะเห็นอมมันสะออกแบบนี้สีแบบนี้ัขนาะครูมันนาดนั้นใช่กระปอม นีอีดโน่เาเ้าคนเร้าจังเห็นมังนะเนี่ยนะนอนตอว่าบันนีตโอ้อยู่บอลก็ได้เห็นเนาะอืไปนอนตอพักพนมุสาวเขาแหละจังไปหาดจสาทีหนึ่งก็กว่าตอนนี้นะอ่ะผักพนตอบัณนี้ mưa sáu chẳng phải hai lạt sau này. Hết mưa. Mà mặc kiếm bòn, mẫn mặc gìn nhưng nhưng mặc giang này, này mặc giang nhưng nắng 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 giang như thế này. <laughs> Thằng nào